อ่ะค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
อี พี ไปแล้ว
โอ้ย ดีมาก ดีสุดยอด เทรนสองอันดับ
ใครดีเราดีหรือเขาดี
เทรนอันดับหนึ่งสองอาทิตย์ติด
เออ
กล้องมังกล้อง
เป็นไงพาเวล
เทรนด์อันดับหนึ่งตอน
อ่า
อีพี แรกรอบ premiere เกินคาดมาก เราไม่คิดว่า โอ้โห แฟนๆ เนี่ย จะให้ผลเขาเรียกว่าอะไร เสียงตอบรับที่ดีมาก แล้วก็ อี พี สอง เนี่ยก็ยังขึ้นเทรนด์หนึ่ง
ใช่
แต่เราเนี่ยหวังว่า อี พี สาม นะ จะเริ่มขึ้นแบบเทรนด์โลกบ้างนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราอยากได้เบอร์วายเบอร์วายอ่ะ
แต่แต่ยังไม่ต้องหนึ่งก็ได้
อยาก worldwide
ค่อยๆกระเดิบค่อยๆกระเดิบ
เออ
อ่ะแต่พูดถึงเลยยอด follow พุ่งแบบสิบวันแบบว่าหมื่นเอ้แสนสามเลยนะแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
ก็ดีใจมาก
เป็นเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอในชีวิตมาก่อน
ๆน้องใหม่ น้องใหม่
<laughs> เป็นประสบการณ์ใหม่ที่อยู่ดีๆ refresh แล้วมันมีเลขพุ่งนะ
เออเออเออน้องน้องยังใหม่อยู่น้องยังใหม่อยู่เขาเขา
<laughs> คุณเคยมีแล้วนี่คุณเริ่มได้แล้วอ่ะ
ก็มีใหม่ก็ได้ไม่ก็ได้ไม่ก็ได้
อ่ามีได้หลายรอบ
ไม่เราอยากจะบอกว่าพวกเราดีใจมากๆที่ทุกคนแบบว่า
ใช่ขอบคุณมากครับที่มาติดตาม
มาตามพวกเราพวกเราเนี่ยก็อยากจะให้ผลงานพวกคุณกลับไปด้วยเอ่อ อี พี สาม อี พี สี่ เนี่ยบอกเลยว่าฉ่ำ
จริง จนมันจนถึงสิบสามเลย
อ่ะเอาเข้าประเด็นเลยตกลงเราจะต้องใช้แท็กพาเวลพูหรือพูพาเวลเอา
มา
ตอบตอบง่ายๆ
ไหม
ตอบง่ายๆ พูห์พาเวลครับ เรายึดแล้วเรื่องเนี้ยเรายึด
ผมผมขอพูดนะ ผมขอพูด ซีรีส์เรื่องเนี้ย ตอนแรกอ่ะ ตอนที่ยังไม่ได้แบบ on air เนี่ย มันเป็นพาเวลพูผมก็โอเค แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย พอได้ on ไปอ่ะ คนก็เชื่อว่าพูพาเวลก็ได้ นี่ก็เลยแบบโอเค งั้นก็ได้อ่ะ งั้นก็ได้ แต่บอกเลยนะพี่ชอตเรื่องหน้านะ
อ่ะ
ถ้ามีอยู่จริงนะ พาเวลพูเท่านั้น ผมอยากสอนให้น้องมันดูว่าความแซ่บเนี่ยมันเป็นยังไง
ไม่เป็นไรแต่เรื่องเนี้ยเรื่องนี้จองไปแล้ว เรื่องนี้จองแล้ว
มา
เฮ้ยมันแท็กมันเปลี่ยนไม่ได้ไง มันต้องใช้แบบเป็น official น่ะ
ก็เนี่ยนี้พูห์พาเวลก็คือหนึ่งอย่างเดียว
ไม่เป็นไรครับ เออวิวเขาขึ้นวิวเขาขึ้น
พูห์พาเวลอย่างเดียวครับพูห์พาเวลครับ
คือเราพวกเยอะเหรอตอนเนี้ย
ใช่ครับตอนนี้มีแต่พูห์พาเวลแล้ว
ให้เดี๋ยวผมยอมด้วยไง
ใช่ก็มีแต่มีแต่พระเอกกับผัวพระเอกแล้ว <laughs> ไม่ไม่มีนายเอกครับเรื่องเนี้ยไม่มีนายเอก
อ๋อ อ่ะแล้วใจ spoil เดี๋ยวซี อี พี ต่อไปจะยังไง
อี พี ต่อไป ถ้าทุกคนได้ดูตัวอย่างไปเนี่ย ก็จะได้เห็นว่ามีบางคนเนี่ยเขาอยู่ดีๆมาแหกกฎตัวเอง
<laughs>
มาผิดคำพูด
ไม่ มันก็แบบ การที่เบบจะทำอะไรอย่างนั้นได้เนี่ย มันต้องมีอะไรบางอย่างมาทำให้จูงใจ
อ่าบางอย่าง
เออ แต่แต่ดูแล้วหลังๆอ่ะในในในตัวอย่างเนี่ยมันก็ขมอยู่นะ มันอาจจะไม่ไม่ได้มีแต่หวานอย่างเดียวก็ได้
อ่ามีความดราม่า
มันมีความขม เอาเป็นว่า มันจะเริ่มเข้าเนื้อเรื่องแล้ว ความที่แบบว่าความบอสใหญ่มาควบคุมเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันจะเริ่มแล้ว
ใช่ เริ่มมีแบบเริ่มมีปมเริ่มมีอะไรเข้ามา
อ่า ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นการแบบฟาดฟันของตัวละคร
ใช
เออ
่
แต่ความแซ่บยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่แค่บอกเลยว่าพูพาเวลหรือพาเวลพูเนี่ยขอให้มีสองชื่อนั้นอยู่ด้วยกันมันก็โอเคแล้วครับ
ใช่เราอยู่ด้วยกันก็พอแล้วครับ
รบกวนให้ใช้สองแท็กใช่ไหม
อะไรนะครับ
รบกวนให้ใช้สองแฮชแท็ก
โอ้โห
โอ้
ใช่ไหม
เลยเหรอ
โหสองแท็กเลยเหรอ
ได้หมดได้หมดพวกเราไม่ติด
ได้หมดแล้วไม่ติดครับ
อ่า
แต่แต่แท็กหลักก็พูพาเวลจบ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 
ก็คือเรายังยืนยันว่าเราจะ
ใช่เราพูพาเวลมาพูพาเวลอยู่แล้วตอนเนี้ย
ต้องได้เราต้องเป็นหนึ่งเหรอ
เนี่ย
พี่ยอมหรือเปล่า
ก็ต้องยอมน้องอะแหละเดี๋ยวนี้ตอนนี้เขากล้าพูดกล้าทำอะไรไปหมดแล้ว
เออ
เฮ้ยทำไมก่อนหน้านี้เราไม่ยอมเขาตอนนี้เรามายอมแล้วอ่ะมัน
<laughs>
ก็ตอน
ได้เหรอ
ก็ตอนเห็นเขามีความสุขเขาก็โอเคแล้วเขาแบบ
เอยเออ
happy กับการเป็นภูพาเวล
นี่เราเข้าข่ายแบบเป็นพี่เบบนะเนี่ย
เออ
แบบตอนแรกแข่งตอนนี้คือแบบยังไงตอนนี้เขินไหมเขินน้องไหม
เออ
มันไม่เขินแล้วชินแล้วเนี่ย ไอ้พู
เออน้องอ้อนอย่างเงี้ยไม่แบบยังไงใจมันแบบยังไงพี่พาเวล
ก็ลูกหมามันก็บอกแบ็กไงเวลาเล่นอะเวลาอ่ะถามนะคนดูถ้าคุณเล่นกับลูกหมาเนี่ยคุณไม่ใจอ่อนเหรออ่ะชีวิตจริงอ่ะ
อ่าบอกแบ็คบอกแบ็ค
เออคุณเคยได้ยินสุภาษิตเปล่าเล่นกับหมาหมาเลียปาก
ว้าย
แต่เล่นกับหมาหมาจุ๊บเลยนะ
เออ
อันนี้
เฮ้ย มันไม่ได้โอ้ อ่ะสุดท้ายแล้วฝากหน่อยแฟนๆอาทิตย์นี้พี่สาม
ก็ อี พี สามนะครับ บอกได้เลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นมากๆ ก็อยากให้ติดตามนะครับ วันศุกร์เวลา สามทุ่มสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ที่ไอชีครับ
ครับผม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย